สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Wave 110i ครับคันนี้ก็มีอาการเสียงเครื่องดังแก๊กๆนะครับผมเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันดังจากอะไรนะครับผม ครับดังแรงมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดดูไอ้เจ้าฝาครอบ วาล์วกันนะครับคันนี้ก็ เคยทำเครื่องมาแล้วนะครับ ประมาณเดือน2เดือนที่แล้วนะครับ เพราะน้ำมันเครื่องน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ารถมัน ไม่มีควันนะครับผม น้ำมันเครื่องก็ เต็มนะครับผมมีครับผม ไม่ขาดนะครับ คันนี้ก็ทำเครื่องมา จากไหนก็ ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเรามา ไขปริศนากันครับผมว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม ครับเราเจอสาเหตุแล้วนะครับผม น็อตตั้งวาล์วนะครับผม ตัวเมียมันหลุดนะครับผม เหลือแต่ตัวผู้ น่าจะหลุดลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ โอ้ครับสงสัย ตอนที่ประกอบเครื่องนะครับสงสัย ลืมขันน็อตนะครับผมหรือว่าขันไม่แน่นนะครับ ขี่ไปแล้วมันก็ กระแทกกระแทกมันก็จะคลายตัวนะครับ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับผม ที่ทำให้เครื่องยนต์มีเสียงดังแก๊กๆนะครับ เดี๋ยวเรามาล็อกตัวเมียให้แน่นแล้วก็มาลองสตาร์ทนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับผม สงสัยช่างคนก่อน น่าจะลืมนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ฝาครอบแล้วก็ลองสตาร์ทกันนะครับ พวกโซ่ล้อลิ้นพวก ยาง กลิ้งพวกนี้ก็มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังมีรอยประกินใหม่ๆอยู่นะครับ ก็แสดงว่าเปลี่ยนมายังไม่นานนะครับผม น่าจะลืมล็อกตัวเมียเวลา ถอด น็อตตั้งวาล์วออกเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ก็มันก็ยังดังอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุตัวใหม่นะครับ ก็ยังแก๊กๆอยู่นะครับผม ครับผมถอดออกมา เดี๋ยวเราตั้งให้มันชิดกว่านี้นะครับมัน สตาร์ทเมื่อกี้นั้นน่าจะคลายตัวนะครับ เอาให้ชิดๆเลยนะครับคราวนี้ ตัวล่างก็โอเคนะครับผมตัวบนก็ โซ่ล้อลิ้นก็ตึงดีนะครับผม เดี๋ยวเอาประกอบเข้าใหม่แล้วก็ลอง อีกรอบนะครับ รอบนี้หวังว่าน่าจะเงียบนะครับผม ลองสตาร์ทเครื่อง ครับ โอเคแล้วครับผม เงียบเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม